เทียจักกัสคามาเคียสเครดอินเทอร์เน็ตชอแลง เด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยายทำไมเดี๋ยวยายตี เด็กผู้ชายสีน้ำตาลเป็นแมนยู เด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยายทำไมเดี๋ยวยายตี เด็กผู้ชายสีน้ำตาลไม่น่ารักเลยเธอเหมือนกับเป็นแมนยูเปียบเอาไว้ให้แม่
ได้สิลูก
สวีตี้เวกิ้งซุป
ลงไปรอแม่ข้างล่างนะเดี๋ยวแม่ตามไป
เด็กหญิงผักเป็นยูริน
แป้งขี้เกียจรอ
แม่ป่วยอย่าทำอย่างนี้แล้ว
ได้ยิ้มแห่ง
กรีดดีใจ ก๊อฟนอนแก้ผ้า
เด็กผู้ชายเป็น
ใบหน้าของก๊อฟเริ่มซึมเศร้า
เด็กผู้ชายสีน้ำตาลมันกีตาร์
แม้หน้าตาจะเหมือนกับฮูโทโมย่า
คุณเจ้าของหัวเด็กผู้ชาย
คิ้วโค้งตารีดำควานอกคอตกไม่มีรอยยิ้มเปียบ หน้าเหมือนกันเปียบถูกอยู่นี่
ขโมยของยายทำไมเด็กยายไม่เห็น
ก๊อฟน่าเศร้าที่สุดก๊อฟภาพเป็นชิดชนกย้ำมา
ฉันจะอยู่
ทำแบบนี้เหมือนฮูโทโมย่าเปียบ
รอดูแกรับ
กับเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์
ผลกรรมที่แกก่อไว้
ก๊อฟกับเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์เขาคือน้องชิชนกย้ำมาเหมือนโมย่าเปียบ
เด็กผู้ชาย
ก๊อฟหน้าตาเหมือนฮูโทโมย่าคิ้วโค้งตารีดำคอนอกคอตกไม่มีรอยยิ้มเปียบนั่นเหมือนกันเปียบถูกอยู่นี่
ยาฉัน
เกิดอะไรขึ้นกับดวงตาตัวมณีย้อนยาใส่ป้าลี
ทำลายหลาน
ป้าลีใจร้ายใจดำ
เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้
ป้าลีนิสัยโหดร้ายป้าลีเป็นนางมันร้าย
แป้ง
เสียงเด็ก
หน้าเหมือนอุ่ม
ก็ไม่
ผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้
อิ่มเปียบเหมือนนามิดาคุณหน้าก๊อฟอยู่หมู่ 10
พี่ลีเป็นแบบนี้
พี่ลีเป็นแบบเนี้ย ป้าลีเป็นนางมันร้ายใส่ดวงตาตรงมณี
โอเค
ดวงตาตรงมณีนอนป่วย นอนป่วยไข้
เด็กผู้ชายทำไมอ่ะขโมยของยายทำไมเด็กยายตี
ไม่สบาย
ถามว่าไปทำอะไร
ทำใจดีๆไว้นะดวงตาตรงมณี
เด็กผู้ชายขโมยยาเด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยายทำไมเด็กยายตี
ดวงตาตรงมณีกอดปุกกี้ มันมีป้าลีเข้ามา
เก็บเบอร์ดี้ไว้เก็บเด็กผู้หญิง
คุณแม่ขา
เด็กผู้ชายขโมยยาเด็กผู้ชายเป็นเบอร์
สอนการบ้านแป้งหน่อยหรือเปล่าคะแป้งทำไม่ได้น่าเบื่อ
ได้สิลูก ลงไปรอแม่ข้างล่างนะเดี๋ยวแม่ตามไป
ก็ได้สิลูก เราไปลองแม่ข้าลาแม่ตามไปเรื่อยๆนะคะแป้งขี้เกียจรอจ้า แป้งเธอได้ยินไหม สอนการบ้านให้แป้งหน่อยนะคะแป้งหน้าตาเหมือนจิราพรเสย่างเปียบเกิด 14 พฤศจิกายน
เสื้อทำยังไง ขายตาย
อันนี้จานทัศเพลินตาเสรีสกุลพัฒน์อันนี้แม่มาฉีวัซีน่ารักมาก
ฉันไม่ตายง่ายๆหรอก
แล้วก็ถูกปั่นเสียชีวิตอย่างน่าสงสาร
ฉันจะอยู่ รอดูแก
ทิ้งความเศร้าให้กับนามิดาคุณตามหาสาวๆกัน
รับผลกรรมที่แกก่อไว้
มินตี้ทำธรรมะเป็นวีรชาติทักคำ อันนี้ หมาเป็นนรชนซะฟุ้ง
แก วางยาฉัน
มินตี้ดมตุ๊กตาปุกกี้เป็นหญิงกี้เหมือนมอย่าเก้าอยู่หมู่10ไอซ์หนูไม่ได้ไม่ใช่ก็ต้องขอโทษค่ะนี่ว่ารายการพรหมเทพ
ทำลายหลาน แจ้งตำรวจ จับ
เออละลายไหมถ้าแบบนี้10หญิงครีม
ที่ลีเป็นแบบนี้ก็เพราะความลำเอียง
ไนซ์ภาพเป็นศาสนีติงกิรดิตกับเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์อันนี้ชายนุสัจจาเหมือนมอย่าเก้าอยู่หมู่10
แม่เป็นสาย
มิมี่กับป้าปาข้าพเจ้าที่เป็นท้ากับวิภระสิงอาจ
ตาของลีบ้าง
อาเจียกับอาซาข้าพเจ้าที่เป็นสุชาดีกับสาวนีเปียบ นิวิครีมนี่เหมยแทน
แก คิดแผนชั่วของแก
อาเจียกับเมื่อวันที่ 21 มกราคม
ชนะฉันได้
อาซากับเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน
ไม่มีทาง
เจียเลียนชุงเป็นวิปครีมชาลินชอยเป็นแถนตะมุตะมิ
เราหวัง ว่าทุกอย่างมันจะเป็นไป
บินตี้ดูละครดวงใจพิสุทธิ์สนุกสนานมากๆ
ตามแผนของแก จำไว้
มีความสุขมีความเศร้า ตอนที่มีความสุขตอนที่มีความเศร้า อาเจียกับอาซานิวิคิวนี่หมายแทน เด็กหญิงศีรษะเดินผ่านมาที่ร้านแครอท ฟลาวี่เล่นกับอลิสอันนี้ชาพานิมินตี้ไง
ผีเก้าอี้
ปุ๊กก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักเลย
002 ภาพสีแดง
ถ้ามันเกาะฟรุตตี้บามาซ้อมเปียบ
สีแดงเป็นธนทัศน์
ได้ยินเสียงปุ๊กก้าปุ๊กก้าไม่น่ารักทำแบบนี้น่าเกาะฟรุตตี้บามาซ้อมเปียบหน้าตา
เรื่องหนีเที่ยวโดนตีภาพสีดำ
ฉัน
เหมือนหมวย
สีดำ
ได้ยิน
เปียบ
น้ำมันก็เป็นปัญญา
ปุ๊กก้าเป็น
ว่าเดียว
วัฒน์
หมวยปุ๊กก้า
แกรัก
มินตี้ฝัน
ยิ้มเห็น
ฉัน
ดี
ฟัน
ทำที่
ฝันเห็น
ปุ๊กก้าไม่น่ารักเลยถ้ามันเกาะฟรุตตี้บามาซ้อมเปียบ
มินตี้กระโดดยิมนาสติก มินตี้กำลังตีลังกาเปิดเพลงบินไลดิส
มินตี้หอมแก้มตุ๊กตาไนซ์หน้าตาเหมือนกิสเปียบเหมือนมอย่ากับยมูสิบ
เพลงของเมแกนเทรโน
มิมี่กับป้าป้านี่ฮะนี่วิหารสิงอาจ
ที่เพน ดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนแม่มดฉีด
ป๊อบ
ทำลาย
น้องเป็ดอินดี้
วัคซีนกับปันปันฉีดวัคซีน
ไลล่าพาวา
ตายกับแม่มดกับปันปัน
แจ้งตำรวจ
ดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์
มินตี้ทำก๊อตดูแม่กับยมูสิบ ดูสแกรี่ป๊อปอัพอินซอมเนียฟันนี่
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก
ผู้หญิงอายุ39 ปีนอนไม่หลับ ฝันเห็นผีอายุ 19 ปีเสียงกรี๊ดเสียงดังขึ้นดังขึ้นเบอร์ละ 100% ผีหน้าตาเหมือนก๊อปเปียส
เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้วเด็กผู้ชายฮีโร่ทำเหมือนกับฟรุตตี้บาบอซัมเปียบเด็กผู้หญิงเหมือนนางฟ้าทำเหมือนกับฟรุตตี้ซอนทับทิมเปียบ
ผีหน้าพัชรพรเจ้าจ๋าเปียบ
ชั่วของแก
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเหมือนกับอินเตอร์ท่า
จะ
หมายเลขอะไรคะ
ไม่ได้
มินตี้ตื่นตาตื่นใจเห็น
หมายเลขอะไร เลขที่
มินตี้กำลังกระโดดยิมนาสติก
15 ว่าอย่าไปแค่อีเสียน้ำเงินเข้ม
มินตี้กำลังตีลังกาเปิดเพลงบิไลดิส
เออซักโกรธมากเหมือนน้องฮาราชิโนสุเกะ
เมแกนเทรโนทีเพน
หมายเลข 14พิกกี้
มินตี้ตีลังกาให้เป็นจังหวะทำท่าเต้นเป็นชลพาไง
แค่นี้ก็ถูกต้องค่ะ ไอซ์เป็นชนะพานิวารการพรหมเทพ
อันนี้ถูก สแกรี่บานี่ป๊อปอัพ
เออเป็นแหวนทำแบบนี้10หญิงครีม
ผีสาวอีวิเดตเสียงกรี๊ดเสียงดังขึ้นดังขึ้นเบอร์แรก 100%ผีสาวอีวิเดต
สแกรี่บานี่ป๊อปอัพหรอ สาวตั้งกล้อง
หน้าตาเหมือนชลภาเปียบ
สองพฤติกรรมตอนนอนตื่นมาดูย้อนหลังทำอาตะลึง
แม่มดฉีดวัคซีนทำแบบนี้น่ารักมาก
เมื่อแอบตั้งกล้อง ถ้าไม่เชื่อสายตาแฟนตอนนอนตอนนอนไม่คิดว่าจะเห็นแบบนี้
แม่มดน่ารักขนาดนี้ ปันปันพิสุทธิ์กับกั้งทำแบบนี้เหมือนกับโฟกัสกับข้าวหอมเหมือน BM กับเวฟเปียบ
ติ๊กตอกติ๊กตอก ผู้ชายนอนแก้ผ้าเป็นอีก9 ทีม
ปันปันฉีดวัคซีนปันปันทำไม่น่ารัก
ผู้หญิงหน้าตาเหมือนซัวเปียบเหมือนกับสแกรี่บานี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มินตี้ผู้น่ารัก
ป้อมแป๊ะแป๊ะแป๊ะหัวเราะเยาะปุกกี้อีกแล้ว
มินตี้ตีลังกาในกระโดดทรัมโพลีนมินตี้ตีลังกาให้เป็นจังหวะเปิดเพลง Be Like This
ปุกกี้แอบกินขนมของป้อมแป้งแป๊ะแป๊ะ
มินตี้ตีลังการู้สึกสนุกมาก ทำท่าเต้นเป็นชนะพาซาย่าง
อย่านะ ถอยไป
แม่อัดวิดีโอให้อัดวิดีโอระยะเวลาเดี๋ยว 0.17 กิโลทำแบบนี้เหมือนโมยาเปียบ
ออกไป อีแซ่เหรอ ฟอโปที่ดารักมารัน
มินตี้กำลังตีลังกาเปิดเพลง Be Like This
ภาษาจีนนมโป ภาษาจีนเป็นกูไหนแบจิยาเป็นหญิงนุ่นเหมือนกับโมย่า
มินตี้ตื่นตาตื่นใจ มันมี Baby Afraid of Doll จับท้องร้องอารมณ์จิตใจอ่อนแอ
ไม่ต้องมาสน ไม่ต้องมาสมมุติ เอาไปใส่เลย
ตุ๊กตาจินนี่ทำแบบนี้เหมือนลิลลี่เปียบ
อันนี้ไปเก็บไม่รู้เรื่อง
Baby Afraid of Doll Baby Afraid of Doll
ปุกกี้ เป็นคนไม่รู้เรื่อง
เห็นไหม
อาเกรุเป็นวิปครีมอยู่หมู่เก้า
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
อันนี้ตุงอรุณีนาทิวาสเกิดเมื่อวันที่
เดี๋ยว
22 กุมภาพันธ์
จัดการ
อันนี้ลีนายังร้องไห้เหมือนหญิงวิภาระสิงอาจ
ปันปันโป๊กะและล่าทำแบบนี้เหมือนกับโฟกัสกับข้าวหอมเหมือนบีเอ็มกับเวฟเปียบ
ปุกกี้กินขนม เดี๋ยวโดนป้อมแป้งแป๊ะแป๊ะหัวเราะเยาะใส่ปุก
Baby Afraid of Doll จับท้องร้องอารมณ์จิตใจอ่อนแอ
กี้ ปุกกี้แอบกินขนมของป้อมแป้งแป๊ะแป๊ะมาทำไม
ทำแบบนี้น้องก็ไม่น่ารักทำแบบนี้มินตี้ดีใจมากมินตี้ตีลังกา
น่าสงสารจังทำยังไงดีล่ะเหมือนพินอคคิโอลูหนูเป็นไรไหม
มันมีอะไร
ผู้หญิงร้องไห้โดนหมาจับ
มันมี
เดี๋ยวโดนผู้ชายตีทำยังไงดีล่ะ
เดี๋ยวพี่มินตี้ต้องบัสกินสาวน้อยจ้องโมย่ากินไอศครีมช็อกโกแลตโมย่ายิ้มเห็นฟันทำแบบนี้หน้าตาเหมือนสารวรพัฒน์เปียบอยู่นี่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับปุกกี้ป้อมแป้งแป๊ะแป๊ะเข้ามา ปุกกี้ขโมยขนมเหรอ คุณแม่ค่ะปุกกี้ขโมยขนมค่ะ อะไรคะเด็กๆยาปุกกี้มันกินขนมของเปเป้หมดเลยปุกกี้ขี้ขโมย
อันแม่กินไอศครีมหมดที่ทำแบบนี้เห็นฟันเหมือนกันนะคะหน้าตาเหมือนหูระพีประราศีอยู่ที่เราเรียกว่าเยอะอยู่นี่นา
ใช่ ฉันเคยสั่งแล้วใช่ไหมว่าห้ามกินก่อนลูกฉัน
ทำแบบนี้ยิ้มสวย
ป้าลีเป็นน้ำมันร้ายใส่ปุกกี้
สาวน้อยกับพี่มินตี้แบบเป็นกินสาวน้อยจ้องโมย่ากินไอศครีมช็อกโกแลตโมย่ายิ้มเห็นฟันหน้าตาเหมือนสายวรพัฒน์เย็บอยู่นี่มินตี้ตีลังกาทำแบบนี้ทะเลทะลึ่งทะเลถึงให้เดี๋ยวเคอี
ป้าลีนิสัยโหดร้ายใส่ปุกกี้ ไม่มีอะไรกินเหรอ แม้เพอร์เฟกจะตายไป
อัมบาโมแม่อัมบาแม่กินไอศครีมอยู่บนที่
ปุกกี้กำลังกินขนม
ทำแบบนี้ยิ้มเห็นฟันหน้าตาหูระพีประราศีอยู่ที่เราเรียกว่าทำเย็บพันสี่กี้เบสกี้เอ็กซ์เดล่าเป็นผู้ชายมาผู้หญิงไม่ทัน
เอาไปซักเหรอล่ะ ปุกกี้อยากจะหิว
เอาไปซะหลานรัก
ปุกกี้อยากกินขนม จับท้องร้อง อารมณ์ จิตใจอ่อนแอ เกิดอะไรขึ้นกับปุกกี้ขนมคายทิ้ง มันเสียแล้วค่ะกินไม่ได้แล้ว ทำไมฉันกินไม่ได้กินเข้าไปซะหมดคุณย่ากินของเสียแล้วจะไม่สบาย
ที่น่ากลัวตุ๊กตา
ป้าเลยไม่ชอบฟังปุกกี้
ที่น่ากลัวตุ๊กตานรก
ไม่สัญญากับปุกกี้ แต่ย่าจะอะไรหรือเปล่าอีเด็กขี้ขโมยกินเข้าไป
จีเฮีย มันเป็นคำหยาบแย่เด็ก น้องถอนหมวกตุ๊กตาเดินเบบี ไอริน ตุ๊กตาหลอกเด็ก
เด็กหญิงสีสาวเดินผ่านมาที่ร้านแครอท
นะ
นี่วิภารัตนี่แบนี่บอลลี่นี่โดนดี
ลูก
เฟืองผ้าเป็นสุพิชาพันธ์ประทีป7 มีนาคม
ตาหลอกเด็กนี่นา
พี่บัว คนคอยซื้อขนมให้ตอนที่ซื้อ
เกรซพักเป็นลัคนา
ถือบอก
เจ๊
นสิริ
ได้เยี่ยม
1 มีนาคม
แต่วันนี้ร้อน
ทำแบบนี้เหมือนเซิร์ฟแบบนี้ที่มีนักเรียนรู้สึกตัวนั่นแรอิจฉา
ปิงนภัสพักเป็นกรกรันชัยสกุล
จะเสียใจนะ
13 กรกฎาคม
แม่หนูทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจได้ไหมลูกเพราะว่าถ้าแม่หนูสอบได้
ธาราพักเป็นสามิตาไทยจำนงเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม
แม่ก็จะได้ดีใจไง
ถ่ายด้วยวรวิทย์วรวิทย์
อันนี้เบบีแซ่จ๋าไง
ก็ได้
ตายเมื่อไหร่วรวิทย์วรวิทย์
มินตี้ถ่ายรูป Baby Afraid of Doll
อาช้างมีแจ้งลูกไหมจิ
วรวิแซ่จ๋าสอนชายแซ่จ๋าคณีแก้คนนอกเกิดมาจากฟูยุกิกลัวผี
วันจันทร์วันอังคาร
คนเก่งของย่า
กับพริบตาเสถียรทำมือเด็กว้ายเด็กร้องไห้นี่นะ
พวกเพื่อนๆกลัวผี
จับท้องร้องอารมณ์จิตใจอ่อนแอ
มินตี้ถ่ายรูป Baby Afraid of Doll ถ่าย9ทีมก็อินและนิน ทารกกลัวตุ๊กตา
ส่งหนังสือน้องใหม่
ตุ๊กตาหลอกเด็กจับท้องร้อง
สำเร็จแล้ว ต่อไปนี้ต้องจะไม่กลัวตุ๊กตาอีกแล้ว
อารมณ์ จิตใจอ่อนแอ เทเกนฟอร์มมินตี้เป็นคุรินจานิที่นายนิเวส อันนี้บีชุติการบานดาเกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ อันนี้แพรบุญราศีฉายวันเกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม
ไง
กลับมาจากเป็นฟู
อยากกิน
น้องจับไม่ได้เดี๋ยวมันจะกัด
ยุกิและเพื่อนๆกลัวผี
<laughs>
ฟูยุกิกลัวผี
แล้วก็ใส่ที่ขโมยลูกด้วย
น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกิน มากกว่า Scary Pop Up Insomnia Funny
ได้
ผีอายุ 19 ปีเสียงกรี๊ดเสียงดังขึ้นดังขึ้นเบอร์ละ 100% เมื่อกี้อาคีกลัวผีเสียงผีเสียงกรี๊ดชื่อ
ใส่หัว
เหมือนกระโดด
เซเลบิทับบิสทิงกี้วิงกี้สครีม
ตุ๊กตา
อาคีหน้าผีอายุ 19 ปีนายก๊อฟอยู่หมู่
เห็นแล้วเหม็นที่หน้า
10อันนี้สาวรพัฒน์
สีเหี้ยมันเป็นคำหยาบแค่เด็ก
อันนี้ตุ้งอรุณีนาทีวาดเกิด 21 ตุลาคม DC DCD
สีเหี้ย เด็กดี
อาคีมีเพื่อนเด็กผู้หญิง
จับท้องร้องอารมณ์จิตใจอ่อนแอ
นามิดะคุงตั้งหาสาวๆกัน นามิดะคุงร้องไห้หน้าตาเหมือนก๊อฟเปียก
ว้ายน้องกลัวเลยนะน้องกลัวตุ๊กตาทารก
อร่อยจังนะนามิดะคุง ช่างเธอกับริเซเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก๊อฟมันแก้ผ้าแก้โรคซึมเศร้าแม้หน้าตาจะเหมือนกับฮูทอโมยาเปียก ไมเคิล
Baby Afraid of Doll
เยนี้กินกุ้งเทมปุระปอกะและล่าทำแบบนี้เหมือนไข่เจียวไข่ดาวฟักข้าวหอมมาเบียกับเวฟเปียก
เจ๊มาแล้ว
ฮูทอโมยาเหรอ
เด็กเย่ทำแบบนี้เหมือนไหมซิง
ก๊อฟหล่อละล่าเดี๋ยวโดนนวลตีเอา นวลตีปอกะและล่า ปั๊มแป๊ะเป๊ะเก่งมากสอบปุ๊กกี้ไม่เก่ง
เจ๊มาแล้ว
ป้าลีรังแกปุ๊กกี้ป้าลีทำร้ายปุ๊กกี้ป้าลีตีปุ๊กกี้
ทำความสะอาดให้เกลี้ยง
ไม่ทำความสะอาด
พื้นให้สะอาดไม่งั้นถูกลงโทษแน่
ป้าลีลงโทษปุ๊กกี้
เด็กเย
หลังจากโรงเรียน
่ ทำดีใจจริงๆเด็กมันเหมือนเซ็ง
เองต้องถูพื้นทุกวัน
อิจฉาวรพัฒน์เหมือนกันใช่ไหมล่ะ
แล้ว
สอนมาทำความสะอาด ดูซิว่ามันยังไม่เรียกเลยนะ
แม้เขินอายนะสิ
แต่มันมีเศษแก้วนะคะไม่ต้องมายุ่ง
สาวๆแอบเจ้าฟุยุกิแก้ผ้าเหมือนผู้หญิงแก้ผ้าไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวโดนพ่อแม่จะตีเอา
ถ้ามันจะโง่แก้ว กู
ดี
จะได้ฉลาดขึ้น
จะได้ฉลาดขึ้นโง่อยู่กับควาย
โง่
เย้
ปุกกี้ร้องไห้เดี๋ยวโดนป้าลีตี
เกิดอะไรขึ้น
ป้อมแป๊ะแป๊ะแป๊ะกำลังกินข้าวอยู่
สี
ส่วนปุกกี้ไม่กินข้าว
ดีลูก
ใบขี้มันใบหน้าตาคล้ายๆเหมือนกับที่ติซ่าห้าเปียบ แบคทีเรียแมงหัวพูดหัวระยะ ขำกลิ้งลิงกับหมาน่ารักลิงกับหมา
อร่อยไหมคะ ทานเยอะๆเลยลูก
แบคทีเรียแมนหัวเราะเยาะพูดหมายเลข15วุ้นไงอย่าไปแค่อีสีน้ำเงินเข้ม้
ปุกกี มาทานข้าวสิลูกเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันนะคะ
เออส้มโกรธหน้าเหมือนชินจังหมายเลข 14พิกกี้
มา
เออละลายไหมเจจีอาเจอเอกวินรีน่าแล้วก็
ไปลูกทานข้าว
คุณพิสุทธิ์คุณกั้งนิเบียนิเวส
เออนี่คุณ คราวนี้ผมไม่ทานด้วยนะพอดีนัดลูกค้าไปดูโครงการด้วยกันเนี่ย
โมย่าไปพัทรพลแซ่จ่าอยู่หมู่ 10ไบคีแมนในแปหยง
สายละไปก่อนนะ
ไบคีแมนโมย่ามันเป็นกระต่ายหน้าตาเหมือนธนาดอนซ่าห้าอยู่หอห้วยป้อมเปียบ
ติดงานงานงานน่าเบื่อ
อันนี้วุ้นอย่าไปอาคีเออเศร้าโกรธหน้าเหมือนชินจังหมายเลข14พิกกี้กลับไปนั่งที่เดิม
ลูกฉันยังกินไม่เสร็จเลยกลับไปนั่งที่เดิมโน่นไป
เป็นคำ
ป้าลีเป็นนางมันร้ายสายปุกกี้ ป้าลีไม่รักปุกกี้ป้าลีตีปุกกี้ คุณป้าจะฆ่าปุกกี้ ปุกกี้ไม่อยากกินข้าว
คุณปุกกี้คะ รถโรงเรียนมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
ฮะ
เพราะถูกโดนครูตี
รถโรงเรียนมาแล้วก็ลุกสิยะไปนั่งทานลูกทำไมนะ
เพื่อทำได้ฮัลโหลแคนก็ไมเคิลทำไม่ได้ ฮัลโหลแคนก็ไมเคิลไม่เก่ง
ไปกินโรงเรียนโน่นจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าบ้านไป
ไปกินโรงเรียนละ ไม่ต้องเปลืองค่าบ้านไป
เร็วๆเข้า
เรือข้าว
ไม่ต้องตาม
ปุกกี้ไม่ต้องตาม
มาดูแลลูกฉันนี่
มาดูแลลูกฉันเนี่ย ปุกแก้ กินข้าวไม่ทัน
เด็กบ้า
ปุกกี้ผู้น่าสงสารเหมือนพี่น้องคิวโอลุงหนูเป็นไรไหมผู้หญิงร้องไห้โดนหมาจับเดี๋ยวโดนผู้ชายตีทำยังไงดีล่ะผู้ชายจัดการผู้หญิงอย่างแรง
นี่ ทำให้มันสะอาดนะ ถ้าฉันเช็ดดูแล้วไม่สะอาดแล้วก็แกจะต้องถูใหม่ทั้งหมด
เด็กผู้ชายไปส่ง เด็กผู้หญิงเสียใจร้องไห้โดนยามันตีเหมือนธนพรตีชนะภาอย่างแรง
เข้าใจไหม
นี่วันนี้ไม่มิน สอนลาราภาเป็นคณิษฐาประณิตพลกรัง เกิดเมื่อวันที่16เมษายน อันนี้พรายไง
ถูออกแรงหน่อย
ป๊บ
ใต้โต๊ะอ่ะถูเข้าไป
กระต่ายเป็น BM ลาล่าเต่าแปเวส เบบีร้องไห้เดี๋ยวดอบาร์บี้ตี
นี่ ถูให้มันแรงๆสิมันก็ไม่สะอาดหรอก
เดี๋ยวดอบาร์บี้ฟาด เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย ป้าลีหกล้มสะดุด สมน้ำหน้าป้าลีเจ็บ ป้าลีโมโหร้ายเป็นนางมันร้ายโหดร้ายที่สุดเหมือนอุ๋มอิ่มเหมือนนามิดาหน้าก๊อบอยู่หมู่10ไง ชีโร่เป็นโรปันปันแล้วหมายเลข39โอ ชิงอาบ้าน่ารักมากส่วนปุ๊กก้าไม่น่ารักเลยถ้าเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมเปียบ ได้ยินเสียงปุ๊กก้าปุ๊กก้าไม่น่ารักทำแบบนี้น่ากับฟรุตตี้บอลซัมหมาหมวย ปุ๊กกี้กำลังจัดเสื้อผ้ากันอยู่ เทียจากัสคามาเคียสเครอินเทอร์เน็ตชาเลนจ์ ผู้หญิงโรคซึมเศร้าเหมือนกับไม้ฐานเปียบ คนแก่นอนป่วย
เคียจ็อกเกอร์คอมมาเคียสเครดอินเทอร์เน็ตชอเลง
ผู้หญิงเฝ้าไข้
มินตี้จ้องโมย่ายิ้มเห็นฟันทำแบบนี้
คนแก่นอนป่วย
หน้าตาเหมือนภัทรพลแซ่
เจ็บไข้
เดี๋ยว
ผู้หญิงโรคซึมเศร้าหน่อยไหมฐานเปียบ อันนี้ใครคนนี้ชื่ออันนี้จิตตาพรนี่หญิงแก้มไง
วางให้ น้อง
อันนี้โคยุกิอาซุมายา
ห้ามแม่ครูสาวเห็น
สาวน้อยนินจาเหมือนกับสิริวิมลอันนี้ชุติการคุณสาวเหมือนสการิบานี่
เกมเด็กผู้หญิง
ไปทำท่า
น้ำอยู่เป็นเพื่อนปุกกี้อันนี้พอพอนี่พยามือเหมือนคุณทอโมย่า
คุณแม่หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเลย
ปุกกี้ไม่ได้ตั้งใจปุกกี้กลัวแล้ว
เกมเด็กผู้หญิง นี่ใครวะ
น้องบานี่กับพี่บานี่ไม่เล่นด้วยแล้วน้องมอนกับเบียร์ไม่เล่นด้วยแล้ว อย่านะไปไหน มาไหน
เทียจ็อกเกอร์เข้ามาเคียส
อย่ารังแกคนอื่นเป็นสิ รังแกคนอื่นไม่ดีเลยอย่าอยู่ๆเงียบๆไป ไม่ต้องมาสนเอาไปใส่เลย อันนี้ไปเก็บไม่รู้เรื่อง คุณแม่จ๋าปุกกี้ไปอยู่ที่อื่นจริงเหรอคะ
เขาจะไป
ป้อมแป้เป้เป้กินข้าวเสร็จ ส่วนปุกกี้กินข้าวไม่เสร็จ ปุกกี้กินข้าวไม่ลง
คุณยาวหลังหัวเด็กผู้ชาย
ยอดเสือไม่ต้องมา
แป้ง
เกิดอะไรขึ้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรกัน
ก็ เป็นพี่น้องกันต้องรักกันไว้
ใช่ใช่ป้อมแป้งเป้เป้กินข้าวเสร็จส่วนปุกกี้กินข้าวไม่เสร็จ
คุณไม่รู้หรอ
นี่ชุติการนี่จิราพรนี่ลำพรนี่หญิงกิ้งงานหนูโมย่ายป้ายี่หมู่10
โกหกทั้งมารยา
ป้าพ่อเป็นชิชน้องย่ามาเกิด27 กุมภาพันธ์
เจ็บมือไปหมดเลยอ่ะ
ป้าป๋าแพนด้าพ่อหมีเป็นเด่นแม่หมีเป็นพวงเพชรเทียจักกัสคอมาเคสครีตอนเน็ตชาเลนจ์เด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยายทำไมเดี๋ยวยายตี คุณย่าผลักหัวเด็กผู้ชาย
คุณทุกวันนะคะ
เด็กผู้ชายขโมยยา
แก่ดีแล้ว
ขโมยของยายทำไมเดี๋ยวยายตี
เจ๊ยังว่าว่าเลี้ยงหลานไม่ดี
สวีตี้เวกี้ซุปเด็กหญิงผัก อันนี้มันเป็นยูริน แม่ป่วย อย่าทำอย่างนี้ระ ไปตาย
แต่เป้ก็อยากมีห้องของตัวเองเหมือน
เร็วๆค่ะเร็ว
นี่ไม่ต้องเถียงกันค่ะ
นี่ไม่ต้องเถียงกัน
แค่พ่อแม่แล้วก็ลูก
ไม่ทะเลาะกัน
ออกจากบ้านดีกว่า
มินตี้อ่านวิดีโอป้อมแป้งแป๊ะแป๊ะนิชุติการนิจิราพรนิลำธารประสมนาม
เกมเด็กผู้หญิง เกมสำหรับเด็กผู้หญิงเบอร์ดี้ไว้ เกมเบอร์ดี้ไว้เกมเด็กผู้หญิง เกมเบอร์ดี้ไว้เกมเด็กผู้หญิง
ป้อมแป๊ะแป๊ะแป๊ะร้องไห้ทำไม
นี่ใครวะ คนที่12
ป้อมแป๊ะแป๊ะแป๊ะร้องไห้นิชุติการนิจิราพรนิลำธาร ดูภายนอกจะมีนิสามากะว่าไหลไปบอลลี่เหมือนโยโย่ครายุบิคอสอนาทูลัส โยโย่ถอนฟันร้องไห้หน้าตาเหมือนบอลลี่เปียก
ตั้งนานเนี่ยไม่ชมนะ
มินตี้หน้าเหมือนพี่นายเปียกอลิสเป็นหญิงชาวฮาเซย่างเหมือนแม่มดชีวาซีน่ารักมาก ถ้าพี่มีผู้สาวสนาบอกค้าขอเสียงดังหน้าตาเหมือนชาวฮาเซย่างเปียกเหมือนสแกรี่บานี่ อันนี้มริจิทะเลาะกับมริจิเกลียดพี่สาวที่สุดนี่ผู้นี้ชุติการผู้สาวเหมือนสแกรี่บานี่
เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้ เด็กผู้ชาย
พี่สาวเกลียดที่สุดมริจิเกลียดพี่สาวที่สุด
เด็กผู้ชาย
หนักหน่อยได้ไหม
เถียงกับอเนโมริจิ ทะเลาะกับมริจิ
ทำไมอ่ะ
ทะเลาะกัน
ให้ครึ่งตัว
เถียงกัน
การ
มันเป็นเรื่องปกตินี่ผู้นิวอลลี่มูสิมัสการิบานี่
นี่ลูกเหมียวมาให้แล้ว
โอ้โหลูก
ครอบครัวโดนใจที่สุดมีความสุขมากๆ ป้อมแม่แป๊ะแป๊ะกำลังกินข้าวกันอยู่
เด็กผู้ชาย
มิมี่กับป้าเป้าอันนี้อะไรไง
คุณภาวิน
ป้อมแป๊ะแป๊ะแป๊ะกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน
คุณพูดถึงจะเป็นความผิด
เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้
มานี่ อยากให้ฉันโดนด่าบ้างแล้วใช่ไหม
เสียงเด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้
เธอสำออยผิดอเนโมริจิทะเลาะกับโมริจินี่ผู้นิวอลลี่มูสิมัสการิบานี่
ปกติก็ออกไปไหนอยู่แล้วไง
ราฟิกิมังกี้นายกับยมูสิบ
แต่ผมไม่อยากให้คุณไปวุ่นวายกับที่บริษัท
ฝึกหนูวาดภาพประกอบเพลงแสนสนุกวันเกิดโมย่า
เด็กผู้ชายทำไมอ่ะ ขโมยของยายทำไมจะยายตี
25 กุมภาพันธ์
คุณช่วยอยู่ดูแล
ถามว่าไปทำอะไร
โมย่าเพิ่งไปชิชโนยามานี่กับยมูสิบไง
เด็กผู้ชายขโมยยาเด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยายทำไม
หน่อยถ้าเกิดชนะคดีขึ้นมา คุณก็จะมีปุ๊กกี้อีกคนให้ดูแล
เพื่อนทำได้ฮัลโหลแข้งก้าไมเคิลทำไม่ได้
และคราวนี้ ดูแลให้มันดีก็แล้วกัน
เดี๋ยวดอกครูตีทำยังไงดีล่ะครูจัดการฮัลโหลแข้งก้าไม
จะได้ใครมาว่า
เกมเบอร์ดี้ไว้เกมเด็กผู้หญิง
เคิลอย่างแรง
ที่คุณทำ
เคโรโรฟูยุกิ and his friends
ไม่พูดไม่จากับฉันก็เพราะเรื่องนี้ใช่ไหม
เคโรโร ฟูยุกิและผองเพื่อน
ฉันจะไม่ดูแลหลานคุณ
ฟูยุกิพ่อเป็นฉันทนายพระจันทร์เกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน
ฉันมาบอกลี
อันนี้พัทรพรซะจ๋าว
ว่าความคิดเห็นของลีเนี่ย
หาวที่มีเป็นหนึ่งตัว
ผมพานก็ไปจบสอนอไปด้วย
แอคคีตามหาสาวๆกันเหมือนมานิดาคู่ตามหาสาวๆกัน
แล้วคุณหมายความว่าความคิดเห็นของลีมันไม่ได้เรื่องหรือไง
หักเหลี่ยมอำมหิตผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกันอยู่ข้างบนสุด
เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้ ไม่นะเด็ก
ลีว่า
นี่
ผู้ชาย
พรุ่ง
พิตินี่มิน
เป็นเบอร์ดี้
นี้นะคะ
ตี้
ไว้
เราสั่งอาหาร
ผู้ชายตก
ไม่ต่อดี
กันดีกว่าเขาจะได้รู้สึกว่าเรารักเขาเวลาพูดอะไรนี้
ผู้หญิงไม่ตก ผู้ชายเป็นพิติ ผู้หญิงเป็นมินตี้
คุณลี
สู้กันอยู่นานทะเลาะกันอยู่นานทะเลาะกันใช่ไหมวันนี้ห้ามแก้มัดนะ
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวเถอะ
มันอยู่ยังไงนะ
และรู้จักเก็บด้วยซี่เก็บด้วยนะลูก
ไม่นะ ไม่
ตอนกลางคืนหรอก
หิปิงนภัส
นหารรักอาชางมากๆนี่เจนี่นุ่นโมย่า
หากินกับคนขึ้นมามันยุ่ง
พวกทุกคนไปเที่ยวทะเลกันอย่างสนุกสนาน ปลาวาฬเป็นสิริลักษณ์ย่าง ป้าป๋าแพนด้าพ่อหมีเป็นเด่นแม่หมีเป็นพวงเพชร
เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้
วันนี้มินตี้เล่นกับเพื่อนๆสนุกสนานมากๆ
เด็กผู้ชายเป็นเบอร์ดี้ไว้เด็กผู้ชาย
เกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้ชายขโมยยาขโมยของยายทำไมเดี๋ยวยายตี เอาไว้ให้แม่ สวีตี้เวกกี้ซุปเด็กหญิงผัก นี่ <laughs> ยูรินอันนี้นี่เราพอจะยามีลำธารไง
ปอม
อันนี้สุติการคุณซ้ำไงเหมือนสแกรีบานี่
ไม่พูดวาพูดไว้กับน้องนะลูกเดี๋ยวจะโดนดีดปาก
ป้อมแป๊ะแป๊ะแป๊ะกำลังกินข้าวอยู่ เด็กหญิงศีรษะเดินผ่านมาที่ร้านแครอทเหมือนกับป้อมแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
ปอม
นี่ชุติการ
ไม่พูดวาพูดไว้กับน้องนะลูกเดี๋ยวจะโดนดีดปาก
อันนี้จิรพร อันนี้ลำธารประสมนาม ผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกันอยู่ข้างบนสุดนิธิตินิมินตี้ ผู้ชายตกผู้หญิงไม่ตก แล้วเองนะเทรี่ มิจ๋านะเทรี่นี่แทนดี้อันนี้ธนโชคหอยก้อ อ้าวป้อมแป๊ะแป๊ะแป๊ะกำลังกินข้าวกันอยู่
ปอม
ป้อม
ไม่พูดวาพูดไว้กับน้องนะลูกเดี๋ยวจะโดนดีดปาก
ไม่พูดร้ายกับสาวนะลูกเดี๋ยวจะโดนดีดปากใส่ป้อม
มันมากวนป้อม
เป๊ะเป๊ะอย่ากวนป้อมจน
อย่ามาขึ้นเสียงกับแม่
คุณแม่ไม่ยอมอยู่
แม่ไม่ยุติธรรม
อย่ามาพูดเสียงดังสิ
เจ็บนะ
เกิดอะไรขึ้นกับแป้งเป๊ะเป๊ะ
แม่บอกว่าให้
สู้กันอยู่นั่นทะเลาะกันอยู่นั่นก็บอกว่าให้หยุดไงทำร้ายกัน
หยุดทั้งคู่
ทะเลาะกันเถียงกันอยู่ทั้งคู่อะอยู่เดี๋ยวนี้นะ
หยุด ไง
ทำอะไรกัน
ก็บอกว่าให้หยุดไง
ก็อีป้อมมันมาตีหนูก่อนนะคะ
ป้อมตีหนูก่อนนะคะ
ป้อมมา
แป้งทำร้ายป้อม
นี่สุดทั้งคู่เลยนะ ทำไมคุณปล่อยให้ลูกตีกันแบบนี้ฮะ
ปล่อยอะไรลีก็ดูอยู่นี่ไง
เดี๋ยวป้าลีตีแป้งเปเป้
ลูกนิสัยแย่ขึ้นทุกวัน คุณควรจะหาเวลามาดูแลลูกให้ดีกว่านี้นะ
แล้วก็ป้อมอีกด้วย
แล้วคุณทำอะไรบ้างพี่กับลีคุณยังไม่เห็นสนใจเลย
เปเป้กำลังกินข้าวกันอยู่
คุณไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
ไม่ใช่เด็กๆหมายความว่ายังไง
มันไม่ใช่เด็กๆเหรอ
คนสาวิต
คุณสาวิต คุณสาวิต ป้าลีเป็นนำมันร้ายใส่เวฟ ใช่สิต้องใส่ร้ายฉัน ใช่สิต้องใส่ร้ายฉัน ป้อมแป๊ะเปเป้ใจดีที่สุด เอ๊ะเสียงอะไรล่ะเสียงปุกกี้ ปุกกี้ร้องไห้งงแงเป็นเด็กขี้แย ปุกกี้จะเอาตุ๊กตาดวงใจ
ทิ้งลงใจไปอ่ะ
หนูจะเอาทิ้งดวงใจไป เอาดวงใจขึ้นมา ปุกกี้มึงปูจ่าแกของควายอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้อีเดอะพิงชูสปูจ่าชอบค่ะหน้าตาเหมือนวิภาระสิงอาดเปียบอย่าเป็นนางร้องเป็นนาวาทิยาผู้มีมิไทยสง
เอาคืนนั้นค่ะคุณ
เอ๊ะหรือว่าปาเปาแม่หมีไม่น่ารักเลยฉี่รถที่นอนเดี๋ยวมิมีแซงฮานี่นี่อยู่วิภาระไง เมื่อกี้มิตี้ฉันคิดว่าอ่ำปาวุธ สีขาวกรีหมอผีหน้าตาเหมือนที่เต๋วแซ่จ๋าเปียบ
คุณออกไปก่อน
ป๊บกระต่ายเป็นสุกิแซ่จ๋าว และล่า เต่ารัฐภูมิสลี เบบีร้องไห้เดี๋ยวดอบาร์บี้ตี เดี๋ยวดอบาร์บี้ฟาดทำยังไงดีล่ะเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย ปันปันเหมือนบีเจเบบี้บ๊อบริฟน่าหล่ะไม่น่ารักทำแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสามมาไว้กับไม้แซงกับอาตอนเปียบ ไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผัก เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย บีเจไข่เจียวเป็นเวสเบบี้บ๊อบไข่ดาวเป็นหมอยเซ็ง ริฟมาม่าสาลูชิแบรแบตอน อ้าวปุกกี้ร้องไห้ทำไมล่ะ ไม่ต้องมาร้องไห้ หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้นะ
นิมิทิชา นิสุริชกร
ปุกกี้ผู้น่าสงสารเหมือนพี่นักคิโอลุงหนูไปรามาผู้หญิงร้องไห้ดอมาจับเดี๋ยวผู้ชายตีเธอยังไงดีล่ะผู้ชายจัดการผู้หญิงอย่างแรงอ้าวมันห้ามตีเธออย่างแรง
ค่ะชิซุกุจากเสียงภาคตาม
เอาล่ะเช็ดน้ำตาซะ
สิริมสวิทยาอยู่นี่
ไม่ร้องไห้แล้วนะคะ ปุกกี้เริ่มซึมเศร้าเหมือนหญิงกี้เหมือนโมย่าเก้าอยู่หมู่10อาเกรุเสียงผ้าสุชาดีค่ะมา
เซ
อาลีเสียงผ้าชนะภาษาย่าง
คุณพ่อตบ
ลอเรตต้าเสียงผ้าสาวนีแซ่จ๋าว สาวๆกำลังเต้น
หน้าสายหน้าได้ยินเสียงโมโมเสียง
กำมือ โยกไปโยกมานิชุติการนิวิภารันิลังพาประสมนาม แม่มอชีวาซีน่ารักมาก อาเกรุภาคเป็นอรุณีนันทิวาเกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์อลิสภาคเป็นสุพิชาคำประทีปเกิดเมื่อวันที่ 7 กันยายน ลอเรต้าภาคเป็นประชากรแก้วรัตนากรเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน
ติ๊ก
ลอเรต้าผู้น้อยใจดีมากๆอยากจะยิ้มสวยเหมือนกับโมโมกะนิชิซาวะนิฐานตามุตามิ ลาลาลิลี่ป๊อปพิกกี้ป๊อปนิวตันแบเบสมารูผ้าขาวดำเป็นนิวตัน แบเบสมารูผ้าขาวดำไม่สวยเหมือนกับไอ้ตันเขาไม่น่ารักเหมือนบาวมอซัม
มินดี้เป็นสาว
โลกสีสันเหมือนกับฟรุตตี้บาวมอซัมเปียก
สีน้ำเงินเข้มครามปนสีดำใบหน้าตา
ก็พาเป็นอิงอาทิตยาบุรณะทวาหเดียมาศชิชนยามาเหมือนฮูทอมอยาเอ๊ะอรุณีนาทิวาวิพดาจตุยสพันธ์ ก็พาเป็นอัคนาคำประทีปสามิตาไทยจำนง ก็พาเป็นนัทภาบุญชัยหรือบุษบงทองอ่อน ถ้าเยอะๆนะคะก็พาเป็นชิชนยามาหมโมย่า ไอ้ก็เยนี่กินกุ้งเทมปุระเดี๋ยวเลยอย่าไปแค่สีน้ำเงินไอ้ต้องการน้ำมันน่ารักมันจะแก่พี่นี่เลยเอาละไหมจะดีอาจจะไอ้กวินรีน่าแล้วก็
กับภัทรพล
ไอซ์ค่ะถูกทำร้ายเอิร์ธ
ผาแดง
ที่เขาทำร้ายพี่อายุ12
2021 เปียก หน้าตาเลียนแบบ
ฝันเห็นสิกับยี่สอเดี๋ยวนี้คีนิวรการรมเทพ
ไม่มีลักยิ้มก๊อปหน้าตาเหมือนพี่เต๋อแซ่จ๋าอยู่หมู่บ้านน้ำยวนเปียก อยู่นี่ค่ะ
แบ็คทูแคนดี้แลนด์เป็นนิวตัน
เดี๋ยวนี้ที่สุพรรษาเทวงไง อันนี้ชิสุกุจำเสียงพังตายพบงามเลิศ
อันนี้ หญิงวอลลี่หมู่ 10นี่หญิงกิฟนี่ลำคาญ
อยู่ที่โรงเรียนเสรีมสองมัธยมเปียวหน้าตาคล้ายๆตายพบอยู่ที่โรงเรียนเสรีมสองมัธยมเปียว
สแกรี่ป๊อปอัพวันนี้เมสยูจัม
และหน้าตาเสียงพังจะเหมือนเรามีแซ่ขาว
สแกรี่ป๊อปอัพอิซาเนียฟันนี่
อยู่บ้านห้วยโป้อยู่ที่โรงเรียนบ้านบางข้ามอยู่นี่ค่ะ
ผู้หญิงอายุ 39 ปีนอนไม่หลับ
เดี๋ยวนี้กดชนะแซ่จ๋าน้องไหนดีกว่า
ฝันเห็นผีอายุ 19 ปีเสียงกรี๊ดเสียงดังขึ้นดังขึ้นไปได้100% ผีหน้าก๊อฟอยู่หมู่10อันนี้ว่าง่ายอย่าไปแค่อีกเอาซะผมหน้ามาชี้ใจสีวิกี้ดีใจมาก
คุณแม่ตุ๊กกี้ เซนโมโม
นามิดะคุงกับชิคเก้นนอรี
โมโมได้ไงไอ้มุซาเดียว
นี่กองนี่พี่เอ็ม มามากับป้าป้านี่ค่ะในวอลลี่อยู่หมู่10เหมือนสแกรี่บันนี่
สั่งเล่นนอนจอมสดไม่ได้เดียวแล้วไงอีคิซาแก้ผ้าเดี๋ยวหัวเราะ
คุณริมจังรักโฆษณา 30 วินาที
กับใครโดนจับ รู้จักก็ด้วย
อันนี้9 กุมภาพันธ์อันนี้บีชุติกาบาดังอันนี้นิตยาไง เอาปุกกี้ร้องไห้ทำไมล่ะ
ตกลงเกม
ปุกกี้โรคซึมเศร้าหน้าตาเหมือนกิฟเปียวเหมือนมอย่าเก้าอยู่หมู่10ปุกกี้หน้าเศร้ามากเหมือนหญิงกิ้มเหมือนมอย่าเก้าอยู่หมู่10ขอโทษนะคะปุกกี้ เทเรสเดอะทรัคพ่อแบบเก้าอยู่หมู่10นี่กับป้าป้านี่นะคะนี่ว่าไง ปุกกี้โรคซึมเศร้าหน้ากินเหมือนมอย่า ป้าป่าแพนด้าพ่อหมีเป็นเด่นชายแซ่จ๋าว
พี่อวยตัวเองไปเลย
เมื่อกี้อาราดามานีฝัน เอาดวงใจขึ้นมา เอาดวงใจขึ้นมา เปเป้ย่างตุ๊กตาดวงใจของปุกกี้เอาขึ้นมา คุณแม่ขา นี่น้าปุกกี้เอามานี่
ค่ะเสร็จแต่เด็กชายนันทนาแซ่จ๋า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ป้าเรียกผลักปุกกี้คุณแม่ขาอาราดามานีมาค่ะ อาราดามานีสาวสวยเหมือนชนะภา24อยู่นะคะถูก
ขวัญ
ปุกกี้ร้องไห้หนักมากเหมือนหญิงกี้เหมือนมอย่าเก้าอยู่หมู่10ไง เมื่อกี้เปเป้เล่นตุ๊กตาดวงใจ ต้มเองตั้งเองเปเป้เองนิชุติการนิจิรพานิลังพาเราสมนาม
ระดา
ปุกกี้ร้องไห้เดี๋ยวดอป้าลีตีเหมือนพ่อพ่อที่ชอบพ่ออย่างแรง
นึกออกหรือเปล่า
วันนี้มินตี้และกับสาวๆสนุกสนานมากๆเด็กหญิงสีสาวเดินผ่านมาที่ร้านแครอทมามีสาวรพัฒน์ไปด้วยสารเป็นพี่อิง26 มกราคมอันนี้ก็อยู่หมู่10ไง กิฟดีใจเหมือนโรสตาสคริสฮโนกาเทสมากิ มากิคิสครีม เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงก็อิงกับชนะภาและสลาได้น้ำ
อย่างนี้ใครมาเล่นให้ค่ะ